ใครจะบอกว่าในพื้นที่ปราจีนบุรีจะมีแต่โจเลือดร้อนเขามีโจพลเมืองดีด้วยนะคะรอบนี้เป็นหูเป็นตาให้กับตำรวจเห็นคนร้ายบุกเข้าไปในศาลเจ้าพ่อเสือปรากฏว่าไปขโมยค่ะเห็นขโมยกำลังขโมยก็เลยตามล้อมจับกันจนได้ค่ะ
อา อืม
คุณผู้ชมเห็นไหมนี่เป็นกลุ่มวัยรุ่นยืนล้อมชายคนหนึ่งค่ะที่แอบมาขโมยสิ่งของในศาลเจ้าพ่อเสือที่อยู่ริมถนนในพื้นที่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งจากน้องๆทั้งหมด6คนนี่แหละค่ะเมื่อคืนนี้ตี 3เลยบอกว่าทุกคนเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ในกระเป๋าเขามีถุงปุ๋ยปรากฏว่าอ้าวขโมยของนี่นาเพราะด้านในมีรูปปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆรูปปั้นไก่และก็เจอมีดด้วยสอบถามชายหัวขโมยคนนี้พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนคนสติไม่ดีสอบถามหลายครั้งก็ไม่สามารถบอกชื่อตัวเองได้ว่าเป็นใครแต่จับใจความได้เพียงว่ามาเอาของไปไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งมีคนสั่งให้เอามาวางไว้เอาไปวางประดับชายคนนี้นะคะก็เลยโชว์พระเครื่องต่างๆที่แขวนอยู่ที่คอให้กับหนุ่มๆทั้ง6คนดูพอตรวจสอบเอ้าเป็นคนสติไม่ดี
อืม
เป็นภูมิลำเนาเขาอยู่ที่แถวกบินบุรีค่ะตำรวจก็เลยจำใจต้องปล่อยตัวไปทีนี้พอถามพลเมืองดีหนึ่งในนั้นนะคะคุณภาคินบุญเกิดบอกว่าเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์เติมน้ำมันเห็นชายคนนี้เดินอยู่ในศาลแล้วก็ปิดไฟศาลพอขี่รถย้อนกลับมาเห็นว่ามีพระมาวางอยู่ริมถนนก็กลัวว่าจะเป็นคนไม่หวังดีเลยขี่รถตามเพื่อนๆอีก 5-6 คนช่วยกันจับตัวชายคนนี้เพราะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าที่ศาลมีคนลักลอบขโมยแล้วก็ตัดตู้รับบริจาคของศาลไปไม่รู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าค่ะ
ออกมาเติมน้ำมัน แล้วผมเห็นเขายืนอยู่บนศาลแล้วก็ปิดไฟศาล แล้วผมกลับมาปุ๊บผมก็เจอพระวางข้างถนนแล้วก็เขาจอดรถลงไปครับ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็พาเพื่อนขี่มาตามมาดูครับ
แล้วเราพูดคุยกับเขาเนี่ยรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ก็เขาสติไม่ดีอะค่ะ แต่สุดท้ายนะคะก็ถือว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตานะเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นก็ช่วยกันเอาข้าวเอาของที่พ่อหนุ่มรายนั้นขโมยไปมาตั้งวางเรียงเอาไว้ให้เหมือนเดิมที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
เห็นไหมวัยรุ่นทำดีก็ได้ ไม่ได้จะมีข่าวยกพวกตีกงตีกันแบบนี้
ค่ะ